ครสั้น FC เรื่องพ่อนอนจนตุยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เรื่องนี้ก็มีคนขอมานะ เอ๊ะ พ่อเลียวตื่นหรือยังนะโห พ่อยังนอนอยู่เลย พ่อ เอา
จ้ะ ไปเอาข้าวมาให้พ่อหน่อยสิ
ได้ค่ะ เรามิลินล่ะ มิลินอาบน้ำอยู่หรือเปล่า มิลินอาบน้ำอยู่เหรอ อยู่นี่พี่เมอร์ลิน โห ไป เดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวให้พ่อก่อนเด้อ ค่ะ พ่อใช้แต่เรา พ่อไม่ทำเองบ้าง ไปเองก็ได้ ไปซื้อทาโกยากิไว้สักหน่อย พ่อ ถ้าพ่อจะเอาอะไรอ่ะ พ่อก็มาซื้อเองอ่ะ พ่อใช้แต่เรา เอ๊ทาโกยากิ ลุงคะ ทาโกยากิเท่าไหร่คะ เท่าไหร่อะคะ
10 บาท 2 อันก็20
อ๋อ รู้ค่ะ แล้วถ้าซื้อกี่อันมันจะถูกเหรอคะ หรือว่าไม่มี
อันเดียวนี่แหละ 10 บาท
อ๋อ โอเค 3 อัน 5 บาทได้ไหมคะ
โอ้โห 3 อันก็30
3 อัน งั้นเอา 3 อันก็ได้ค่ะ
ก็30
นี่ค่ะลุง 30 ใช่ไหมล่ะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ โอ้ย พ่อน่าจะไม่ต้องการข้าวหรอก เฮ้ย ดูรถอีก เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ทำไงดี พ่อก็ขี้เกียจจัง เฮ้ย ทางนี้มันก็แบบ ขึ้นยาก ขึ้นเย็นชะมัด บ้าน โอ๊ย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  เลยบ้านตัวเองไปได้ยังไง บ้านเราอยู่หัวแรกเลย เฮ้ยถึงแล้ว ใช้แต่เราอะ อาบน้ำยังมิลิน อาบตั้งนานแล้วพี่ลิน พ่อกับข้าวมาแล้ว
เออเออเออ
ไม่ใช่ข้าวหรอกเป็นทาโกยากิ นั่งกินดีๆนะ
โอเคโอเคโอเค
กินดีๆนะพ่อ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย เฮ้ย พ่อขยันขี้เกียจมากเลย โอ้ยพ่อเนี่ย ขี้เกียจชะมัดเลยวะ ก็รู้แหละว่าขี้เกียจแต่ก็ไม่ควรขี้เกียจขนาดนั้น นี่มิลิน นี่วันนี้เธอไม่ ไปทำงานหรอ โหยนี่มันวันหยุดนะ อ๋อพี่ลืมไป ขอโทษนะ เดี๋ยวตอนสายๆมาเล่นน้ำตรงนี้ดีกว่า วันต่อมา เอ๊มิลินพ่อยังไม่ตื่นเลยเหรอ พ่อยังไม่ตื่นเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูนะ มิลินรอนี่นะ จ้า โอ้ย โอ๊ย โอ๊ย เจ็บจัง โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตายตาย อ้าวพ่อ ทำไมพ่อตื่นแล้ว แล้วทำไมพ่อไม่ไปอาบน้ำ
พ่อขี้เกียจแต่ลูก
อ๋อ
ไปเอาข้าวให้หน่อยลูก
ค่ะ โอ้ยพ่อเรามันขี้เกียจจังเลยเนี่ย เฮ้ย ทำกับข้าวอีกแล้ว เหนื่อยกับพ่อคนนี้จริงๆ โอ้ย พ่อข้าวได้แล้ว
เออ
โอ้ย
เออ แล้วไปซักผ้าด้วย
จ้า เดี๋ยวให้มิลินซัก พ่อหนูไปก่อนเด้อ
เออ เออ
กินให้อร่อยเด้อ
เออ โอเค
เฮ้ย นั่งตรงนี้พัก
งมงมงม อร่อยจังเลย เอาติดคอพ่อใครก็ได้เอาน้ำมาให้หน่อย เอาน้ำ เอาน้ำ เออ
มิลินได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ มิลินได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
พี่ได้ยินนะเหมือนเสียงพ่อพูด เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูก่อนนะ
โอเค
โอ๊ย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 เรานี่มันบาดเจ็บบ่อยจัง เป็นไรพ่อ พ่ออย่ากินแบบนั้น อ้าว พ่อ พ่อ พ่ออย่ากินแบบนั้นดิ พ่อ อะ พ่อไม่หายใจ อ้า รีบ เราต้องรีบไปบอกมิลิน มิลิน
อะไรเหรอคะ
พ่อ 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 พ่อเสียแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ พ่อข้าวติดคอตายอ่ะ ไปดูไหม
อืม โอเค
ไปมิลิน
โอเค
เนี่ยดูแค่ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม
เห็น เห็น
เห็นแต่ขาพ่อหรือว่าเห็นทั้งตัวเลย
เห็นทั้งตัวเลย
เรารีบไปแจ้งตำรวจกันไหมอ่ะ
โอเค
ไป พ่อ อะไรนะ
ไปแจ้ง ที่สวนสาธารณะก็ได้ น่าจะมีอยู่มั้ง
คงไม่ได้อ่ะ เพราะมันไม่มีตำรวจ งั้น ไม่เรารีบไปแจ้งตำรวจกันเถอะ
โอเค โอเค
โอ้ย พี่ลินเดี๋ยวพี่ปั่นจักรยานให้เกาะระวังระวังนะ
โอเค
กลัวไหม
เรื่องแค่นี้สบายสบาย
ไม่กลัวอะไรนะ
ใช่ ไม่กลัวเลย
เพราะหนูนั่งซ้อนท้ายพี่มาตั้งแต่5 ขวบแล้ว ตอนนี้หนูเท่าไหร่
6 ขวบ 7 ขวบ
อ๋อ จะ7แล้วใช่ไหมปีนี้7
ใช่ ใช่
ตัวสูงจังเลยอ่ะ กินนม ตัวสูงจะเท่าพี่แล้วเนี่ย ไปเราไปแจ้งตำรวจกัน
ลองขับตกบ่อน้ำนะ
จ้า เดี๋ยวพี่มาทางลัด เคยมาไหมตรงนี้
ไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาเลยเพราะว่าพ่อไม่พาไปพ่อเอาแต่นอน
ใช่ พ่อไม่ได้อาบน้ำมา2 ปีแล้วนะ
ใช่
คุณตำรวจคะ
อะไรเหรอ ครับ
<laughs> คุณตำรวจเป็นทอมเหรอคะ คุณตำรวจคะ คือว่าพ่อ ของหนูเสียแล้วค่ะ คุณตำรวจช่วยไปดูที่บ้านหนูได้ไหมคะ
อ่ะ อ๋อได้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 
โอเคค่ะ ทางนี้ค่ะคุณตำรวจ เชิญเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะบาย อุ๊ย พ่อของหนูเป็นอะไรเสียแล้วจ๊ะ พ่อของหนูเขานอนกินอาหารแล้วอาหารติดคอค่ะ เอาคุณตำรวจขึ้นมาสิ โอเคค่ะ พอดีหาทางขึ้นไม่เจอ คุณตำรวจคะ นี่ค่ะดูตรงยาจากตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ คุณตำรวจ
โอ้โอ้
อุ้ยศพน่ากลัวจัง พ่อคุณข้าวติดคอ เดี๋ยวให้ดิฉันจองวัดให้ไหมคะ
โอเคได้ครับเดี๋ยว
โอเค
เอาศพ ไปที่
เอาศพไปที่วัด
ศพเดี๋ยวเอาศพไปที่สถานีตำรวจดูว่า ตายหนักไหมเดี๋ยว จะเอาไปที่วัด
อุ้ยก็ต้องหนักสิคะ ไม่ต้องดูหรอกค่ะว่าตายหนักไหมเราก็ต้องไปจองวัดก่อนแล้วค่ะ
โอเคโอเคได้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 
แล้วก็เอาศพไปที่วัดเดี๋ยว คืนนี้มิลินกับพี่นอนเฝ้าศพนะ
โอเค
มิลินไม่กลัวใช่ไหม
ไม่เกินไม่เกิน
พ่อตัวเองป่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย